สำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ของสาวหล้าน้อยทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยเนาะสาวหล้าน้อยก็สิพาทุกคนเดินทางมาหาสาวโสดรุ่นใหญ่ทุกคนเลยซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะเพิ่นก็เปิดใจมาได้สักพักหนึ่งแล้วทุกคนเลยสาวหล้าน้อยก็มาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะโดยที่มาที่ไปของเพิ่นหรือว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะ สาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันฮู้ทุกคนเลยเพราะว่าสาวหล้าน้อยก็มาหาเป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะโดยมันก็สิมีเสียงรบกวนนี่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเฮือนเขาเจ้ามีเวียกเนาะจักเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหละทุกคนเลยมันก็เลยมีเสียงแบบนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อว่าให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะคันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาทุกคนเลยก็โอเคเนาะเราไปหาทางสาวโสดเราเลยทุกคนเลย
สบายดี
สำบายด
สบายดี
ี
<coughs> มาพ้อสาวโสดหน้าใหม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะก่อนอื่นเนาะให้ทางสาวโสดเฮาแนะนำ โตเพิ่นมีชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ชื่อแก้ว
ชื่อแก้วบ่
โดย
อ๋ออายุจักปีแหละ
28
อ๋ออายุ28ปีเนาะ
โดย
ก็คือมื้อนี้ทางเอื้อยแก้วออกมา ออกช่องว่าซั่นซะเนาะออกมาเปิดใจบ่
เปิดใจ โดย
แล้วที่ผ่านมาเปิดมาโดนแล้วบ่
เปิดได้3 วันนี่แหละ
3วันนี้บ่
โดยเคยมีครอบครัวมาก่อนอยู่บ่
มีแล้ว
อา
แต่ปัจจุบันนี้คือ
โสด
เลิกกันแล้วบ่กับคนเก่า
เลิกแล้ว
แบบใดแบบปะร้างกันบ่หรือว่าแนวใด
แบบ เขาไปไทยแล้วเขาโทรมา เขาบอกว่าบ่มักแล้ว หมดใจแล้ว เขาขอเลิก
เออ
ก็คือทางฝ่ายชายเป็นคนขอเลิก
โดย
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 อ๋อ
คือเพิ่นลงไปหาเงินอยู่ไทยเนาะแต่ว่าเจ้าน่ะอยู่บ้าน
โดย อยู่บ้านนำลูก
โอ้ก็คือมีลูกจักคน
คนเดียว
โดย เพิ่นลงไปไทยนี่ลงไปโดนบ่
มันลงไปหั้นโดนแล้ว แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่งมาบอกเลิก
โดย
เลิก
เพิ่นมีคนใหม่บ่
บ่รู้คือกัน เราก็บ่ได้อยู่นำเขา
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
แล้วทางเอื้อยบ่ได้ถามสาเหตุบ่
ถามแล้วแต่มีแต่เพิ่นก็ตอบคำเดียวแหล้วว่าหมดใจบ่มัก
คือส่ำนั้นแม่นบ่
ส่ำนั้น
คือเบิดใจบ่มักเอื้อยแล้วอืม
โดย
โดย แล้วอย่างเช่นเนาะทรัพย์สินเดะที่ว่าสร้างมานำกัน
ทรัพย์สินน่ะเขาบ่ได้ให้
มีหยังแหน่ที่หาเงินสร้างมานำกัน
ก็มีรถไถ รถจักร แล้วก็มีเรือน
มีรถไถรถจักรมีเรือนบ่อันนี้ที่สร้างมานำกันแม่นบ่
โดย
แบบว่าสมมุติว่าปะร้างนี่มันสิเป็นของไผบัดนี้
เขาบ่ให้ เขาให้ข้อยไปแต่รถจักรคันเดียว
ก็คือทางฝ่ายชาย
ข้อยขอแบ่งเขาก็บ่แบ่ง ทั้งๆที่เราบ่ได้เลิกเขาเดะ เขาเลิกเรา
แล้วบ่อนที่อยู่ตั้งอาศัยเป็นดินผู้ใด
โดย
ดินซื้อเอง
ดินชื่อนำกันบ่หรือว่าแนวใด
แต่ว่าซื้อนำกัน
ซื้อนำกันกับผัว
อ๋อ บัดเลิกรากันแล้วบัดให้แต่เอื้อยนี่เอาแต่รถจักรไป
โดย
บัด
โดย
เงินเฮ็ดเรือนเงินซื้อดินบ่ให้
ก็รถไถนำเนาะ
อ๋อ
รถไถข้อยหั้นอยากข้อยขอเขาก็บ่ให้
คือกรณีนี้เนาะ เพิ่นคือบ่ยกทรัพย์สินนี้ให้ลูก
บ่
อ๋อ คือแบบว่ามีใบทะเบียนสมรสคักแน่บ่ เจ้ากับเลา
บ่ บ่ได้มี
โอ้โดย
บ่ได้มี
ๆ
<coughs> แต่ว่าแต่งงานแล้วบ่กับลาว
บ่แต่งหาก็บ่ได้แต่ง มีแต่ผูกแขนเล็กน้อย
แต่ผูกแขนน้อยซื่อบ่
โดย
อืมอือๆ
โดย มันก็คือเฮ็ดให้เหตุผลที่แบบว่าเขาแบบ สมมุติว่าเขาบ่ให้มันก็มีสิทธิ์หั้นนะ คือเราบ่มีใบยั่งยืนเดะเนาะ
บ่มีแนวยั่งยืนมาเนาะ
โดย ๆ
แล้วทางพ่อแม่เอื้อยเดะซะว่าจั่งใด
ทางพ่อแม่ก็เขาบอกว่า คันเขาบ่ให้ก็บ่เอา เอาให้เขาซะ
อืมแสดง
เราไปหาเอาใหม่
ว่าเพิ่นก็บ่มักยากเนาะเพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้อยู่แล้วทางฝ่ายชาย
แม่น ตอนสิขอหั้นก็ เพิ่นก็ว่า เพิ่นมาเห็นอั่นครอบครัวทางอั่นฝ่ายชายเขาก็บอกว่า เออ บ่ เขาก็บ่มี ก็เลยแบบบ่ให้ขอบ่ให้แต่ง คันลูกรักมักกันก็อยู่นำกันไปซะ ญ้อนความดีของเพิ่น
อืม
พ่อน่ะ
โดยๆ
โดย
ก็คิดว่า ลูกเขยแบบสิเห็นใจตรงนี้หั้นนะ บัดที่ผ่านมาน่ะ เขาบัดบ่
อืม
โดย
เห็นหั้นนะ เพราะแบบ
ลืมบุญคุณเพิ่นเนาะ
ลืมบุญคุณ แม่นอยู่
ทั้งที่ว่าทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ที่แบบว่าอิหยังอีตนสงสารแบบบ่มีก็บ่แต่ง
ลืมบุญคุณ แม่น บ่มีก็บ่แต่ง
ญ้อนว่าเห็นลูกรักแพงกัน
แม่น
อืมแต่พอ
เพิ่นสิ เพิ่นว่าคันแนมว่าเพิ่นมาเห็นครอบครัวของอั่นทางลูกเขยแล้วบอกว่า เออ บ่มีก็บ่แต่ง คันรักมักก็อยู่นำกัน
โดย โดย
แล้วบัดนี้คิดว่าเพิ่นก็สิคิดว่าสิรักลูกสาวเพิ่นหั้นแหละเนาะ คนเราเริ่มจากศูนย์หั้นนะ
คือพอมาอยู่นำกันแล้วว่าทางฝ่ายชายนี่ออกอาการ ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ก็เลยโทรมาบอกว่าบ่มักเอื้อยเบิดใจมักเอื้อยแล้วแม่นบ่
โดย
อืม แล้วเป็นจั่งใดความรู้สึกเอื้อยเมื่อเจอแบบนี้
<laughs> นอนบ่หลับ5 คืน
นอนบ่หลับหาคืนบ่
อืมอือ
ข้าวก็บ่กินอีก
เป็นจั่งใด
โดย
แค้น
แค้นบ่
อิ่ม
อืม
โดย แล้ว อั่น ระหว่างที่แบบว่าเพิ่นไปหาเงินเนาะ เพิ่นส่งเงินมาให้ใช้อยู่บ่
ก็ส่งปกติอยู่
ปกติอยู่
โดย
โดย ๆ
แต่ว่าเพิ่นออกฤทธิ์บัดเดียวเนาะ
ตอนเพิ่นมาก็แปลกอยู่ แปลกว่าเพิ่นแบบจากคนที่แบบผัวเมียกะหนุงกะหนิงกันก็สิเป็นแบบห่างเหินกัน
เนาะ แบบบ่ค่อยปากค่อยถามกัน
แม่น ก็ห่างเหิน ก็ถามอยู่ ก็เหมือนแบบเราก็ความรู้สึกก็รู้อยู่หั้นนะ
เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่กันมื้อสองมื้อเนาะ
โดย
แม่น เราอยู่นำกันมาก็ 9 ปี
อืม จนว่ามีลูกนำกัน
อืม 9ปีเนาะ
ความรู้สึกมันคันมันเปลี่ยนแปลงมันเราต้องรู้สึกอยู่แล้วเนาะ
โดย รู้สึก รู้สึก
อืมๆๆ
โดย ລູກນີ້ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍເນາະ?
ผู้ชาย
ແລ້ວທາງລູກນີ້ຢູ່ນຳໃຜ ນຳເອື້ອຍຫຼືນຳເພິ່ນ?
บัด ลูกเพิ่นก็บ่ให้
ลูกก็บ่ให้อีก
ໂອ
บ่ให้
້ ລູກ ບໍ່ໃຫ້ ເນາະ
โดย มีแต่แนวบ่ให้ แล้วรถให้แต่รถจักรบ่
ໂດຍ
รถจักรนี่ยังดีบ่รถจักรนี่
รถจัก ร จักรก็เว็บไทยก็บ่ดีปานใดแหละ
จักร Honda เนาะเว็บไทย
แม่น โดย
ซื้อหลายปีแล้วบ่ตั้งแต่เอากันพู้นบ่
ซื้อได้2 ปี 3 ปีแหละ ประมาณนี้แหละ
ໂດຍ ໂດຍ
ความจริงแล้วแบบปะร้างกันจั่งซี้นะคันว่าอยากเลิกอยากลาจักหน่อยก็คนละครึ่งซะเนาะแบบ
แม่น ก็
ซื้อแต่ละอย่าง
คิดว่าบ่รักลูกรักเมียก็สิ่งที่หามานำกันก็แบ่งกันคนละครึ่งนะ
เออเพราะว่าหามานำกัน
ก็สิเหมือนแบบว่าเขาก็ยังมีจิตสำนึกอยู่ว่าเคยลำบากมานำกันหั้นนะ
โดย
ໂດຍ ໂດຍ
อันนี้คนเราแบบบ่มีจิตสำนึกหยังเลย
ໂດຍ
เพราะว่าเพิ่นอาจจะอ้างอิงใช่ว่าเพิ่นบ่มีอันหยังใบยั่งยืน
แม่น
อิหยัง
ໂດຍ
แม่นแม่น
แล้วก็เฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้บัดนี้เนาะ
แม่น
ໂດຍ
แต่ความจิตสำนึกความดีหั้นบ่มีในตัวเลย
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มี
ໂດຍ ມາ ກໍເລີຍອອກ ມາເປີດໃຈເນາະ
ซี้แหละ
โดย
ได้ออกมาเปิดใจในมื้อนี้อยากคุยหนุ่มทางใดเป็นพิเศษ
คุยได้ ทางใดก็ได้
บ่ย้านผู้บ่าวลาวตั๋วอีกบ่
<laughs> ตั๋วก็ ตั๋วไปโลด ไผก็ตั๋วไปโลดหั้นนะ
ก็คือเราต้องคือว่าเนาะการที่จะมีคนมาลมกับเราเราก็บ่จักดอกนิสัยเพิ่นจะเป็นแบบใดในมื้อหน้าเนาะ
ໂດຍ
โดย
ก็คือทางเอื้อยนี่ก็มีประสบการณ์มาแล้วเนาะในแบบนี้ว่าซั่นซะ
ໂດຍ
โดย
อายุเพิ่นอยากได้ประมาณใดบัดนี้
50 ลงมา
50ลงมา
โดย
เพราะว่าเอื้อยเองก็เท่าใด28ปีเนาะ
ໂດຍ 50 ລົງມາເນາະ ແລ້ວຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ ທາງເອື້ອຍນີ້ເປັນຄົນບ້ານໃດ?
เป็นคนบ้านค้อ
มันข้อ
ບ້ານ ຄ້ອ
โดย
ก็คือมาเมียอยู่บ้าน
ມາເອົາ ອັນ
มาผัวเนาะ
โอ้ อยู่บ้าน
ໂດຍ
แบบ
บ้านโคก
คือผัวนี่ไปสู่มาอยู่พี้
โดย
ໂດຍ ໂດຍ ຈາກນີ້ໄປນະໄກບໍ່?
ก็ไกลอยู่
ອືມ ອືໆ
คันขี่รถจักรก็ประมาณไวก็แล่นไวก็ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าแล่นช้าก็2 ชั่วโมง
อ๋อขึ้นอยู่ระดับการแล่นเราเนาะ
ໂດຍ
แม่น
ໂດຍ ອອກມາເປີດໃຈນີ້ເນາະ ສົມມຸດວ່າທາງຝ່າຍຊາຍເຮົາເນາະ ເພິ່ນເປັນພໍ່ຮ້າງ ພໍ່ໝ້າຍ ລູກຕິດອີ່ຫຍັງກໍຄຸຍໄດ້ບໍ່?
ได้
ໂດຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຕິອີ່ຫຍັງເນາະ
โดย
แล้วสมมุติในกรณีแบบการโอ้ลมเนาะคุยเรื่องหัวใจแบบถึงขั้นว่ารักกันแล้วเนาะแบบว่ามาขอสู่กันจั่งซี้หั้นนะแล้วทางเอื้อยนี่จะสะดวกแบบใดระหว่างอยู่เรือนเราเองออกเรือนหรือว่าไปอยู่นำเพิ่น
ໂດຍ
ไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
อยู่นำเพิ่นก็ได้บ่
โดย
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າໃນຄັ້ງນີ້ກໍຢາກໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງເນາະ ມີໃບຢັ້ງຢືນວ່າ ຊັ້ນສາ ເພື່ອ
นั่นแหละ สิเฮ็ดใบยั่งยืนบัด สิเฮ็ดใบแต่งงานบัดนี้
โดย
ໂດຍ
ก็คือง่ายๆก็เอื้อยก็มีประสบการณ์แล้วครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
ໂດຍ
เพราะนี้ซี้แหละคันบ่มีใบยั่งยืนมันจะเฮ็ดหยังมันก็ยากพอเลิกรากันไป
ยาก แม่น
เราก็เรียกร้องหยังก็บ่ได้บัดนี้
ໂດຍ ໂດຍ
ทางฝ่ายชายก็อาจจะได้เปรียบเราเป็นฝ่ายหญิงอาจจะเสียเปรียบ
ได้เปรียบ ได้เปรียบหลายข้อยน่ะ
ໂດຍ ແລ້ວທາງແມ່ຍ່າພໍ່ປູ່ເດ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຫັນໃຈຫຍັງບໍ່?
บ่ เพิ่นก็มีแต่ว่า ไปโลด มันบ่เอาแล้ว มันบ่มักแล้ว อยู่เฮ็ดหยัง
คือเพิ่นไล่เลย อันนี้คือทาง
ก็ส่ำว่าไล่เราหนีเนาะ
แม่ย่าพ่อปู่บ่นี่ อืม
เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่า เออ มันบ่เอาบ่มักแล้วก็อยู่นี่แหละ อยู่นำกันนี่แหละ ก็บ่ได้ยินคำเว้านี้ออกมานะ มีแต่ว่าลูกเลาบ่มักแล้ว แล้วก็ไป แล้วคันอยู่ก็อยู่จั่งใดเขาปะแหละ
อืม
โดย
ว่าง่ายๆคือไล่แล้วไล่ทางอ้อมนะ
โดย
หรือว่าไล่ตรงๆก็ได้ว่าก็ได้แบบซี้เนาะ
คันว่าเว้าขออนุญาต นำเนาะ ก็คือแบบว่าถีบหัวส่งเนาะ
โดย
เออ คือเพิ่นบ่เห็นคุณค่าของเรา
บ่เห็นคุณค่าบ่เห็นความดีของอันข้อยเลย
โดย คือทั้งๆที่แบบว่าเรือนชานเพิ่นก็อยู่นำเจ้าแม่นบ่
โดย
ก็ส่ำเพิ่นว่าเพิ่นมาอาศัยอยู่นำเจ้าเนาะ
โดย
แต่กลายเป็นว่าเจ้าต้องถูกเพิ่นไล่ออก
โดย
ผู้มาอาศัยไล่เจ้าของผู้สร้างเนาะ
โดย โดย
เออเนาะ
ในกรณีนี้ซึ่งก็น่าเห็นใจอยู่ทุกคนเลย ก็คือน่ะมันบ่มีใบยั่งยืนเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
โดย
อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ ต่อไปก็มีแต่ว่าให้มาสู่ขอมีใบยั่งยืนให้มันถูกต้องเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แล้วได้ทำการปรึกษาพ่อบ้านพ่อลุงเพิ่นแล้วบ่
ปรึกษาแล้ว แต่ว่าคันพ่อบ้านว่าคันอยากสู้ก็ได้ แต่ว่าทางพ่อทางป้าน่ะเพิ่นว่าบ่อยากสู้ บ่อยากมีเรื่องมีราว
อ๋อ
โดยโดย
มีแต่ว่าเขาบ่ให้ก็บ่เอา
ก็คือว่าเนาะเพิ่
หาเอาใหม่เนาะ
หาใหม่
นก็เพิ่นมักยากบ่มักยากว่าซั้นเนาะก็คือการแต่งเห็นทางลูกเขยบ่มีเพิ่นก็บ่ให้แต่ง
บ่ให้แต่ง
ญ้อนว่าเห็นใจลูกเนาะรักแพงกันหั้นน่ะ
เห็นใจลูก โดย
อืมแสดงว่าทางพ่อของเอื้อยนี่คนแบบสบายๆ
โดยโดย
สบาย
อืม
คือเพิ่นก็รักแพงลูกเนาะ
แม่น
บ่อยากให้อัน
จึงว่าสบายแล้วฐานะครอบครัวของเอื้อยนี่นะที่อยู่นำพ่อนำแม่แบบใดแบบรวยบ่หรือว่าแบบใด
คือพ่อเพิ่นก็ไปเอาเมียใหม่ เพิ่นอยู่นำเมียใหม่เพิ่น
อ๋อ
โดย โดย แล้ว
แต่ว่า
ฐานะนี้พออยู่พอกินบ่
คันพออยู่พอกินทางแม่ใหม่ค่ะ
โดยโดย
แต่ทางข้อยหั้นอยู่กับยายสองคน
อยู่
อ๋อ
ยายสองคนเป็นใดกันอยู่
คันอยู่ก็แบบ ก็อยู่แบบว่าไปวันวันหั้นแหละ
ข้าวน้ำสำปลา
โดย
ข้าวน้ำส่ำปลาก็มีแต่ป้าลุงมายื่น
แต่ละมื้อ
อ๋อโดย
อ๋อ
โดย คือข้าวน้ำก็ค่อนข้างที่แบบว่าสิบ่ค่อยมีกินปานใดเนาะ
โดย
ทางยายเพิ่นนี่มีอายุจักปีเนาะ
ประมาณ80ปลายนี่แหละ
โอ้
80เฮ็ดเวียกบ่ได้แหล้วเนาะแม่นบ่
มันบ่ได้
โดย ก็อยู่กันสองคน
อยู่กันสองคน
โอ้ อือ ๆ เสีย
ข้าวกินแต่ละมื้อมีอยู่บ่ในเรือน
แม่ใหม่กับพ่อมาให้ บางทีก็ป้าลุง
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้ถิ้ม
โดย
ก็คือทางพ่อไปเอาแม่ใหม่ทางแม่ใหม่ก็รักแพงเอื้อยอยู่บ่
รักแพง
อ๋อโดย
อ๋อก็ยังโชคดีอยู่เนาะ
แพง
ๆโดย
ที่ว่าทางเพิ่นบ่ถิ้มบ่ปะเอื้อยว่าซั้นซะ
โดย ป้าลุงเพิ่นก็ดี บางทีเพิ่นก็เอาเงินให้เทื่อผู้ละ50ผู้ละแสน คันไปหาเพิ่นน่ะ
อื
โดยโดย
ม
เมื่อคืนนี้ก็ไปหาเพิ่นว่าก็ เอาเงินให้ หาข้าวหาน้ำให้กิน ดีทุกคนป้าลุงน่ะ
โดย
ทางแม่ใหม่น่ะบ่
แม่ใหม่ก็คือกัน แม่ใหม่ก็ดี
อืม
เมือทาง
อืม
อือๆ
ญาติทางข้อยหั้นดีคุคน
โอ
เหมือนแบ้บดีเป็นเชื้อสายไปเลยหั้นนะ
โดยโดย
แบบเชื้อสายต่อๆไปเลยเนาะแบบ
โดย
เออ
ว่าง่ายๆก็ผู้กกดีผู้กลางผู้หล้าดีไปเลยเนาะ
แม่นโดยโดยดีไปเลย
อืม ยังดีแต่ว่าเอื้อยน้องบ่ถิ้มบ่
อืม
บ่ถิ้ม
ปะเนาะ โดย โชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ทุกคนเลย
โชคร้ายกับคนต่างถิ่นแต่โชคดีก็อยู่กับคนไกลตัวถือว่าดีสุดแหละ
โดย
โชคร้ายคนต่างถิ่นน่ะ
โดย
โดย
พอละเลิกรากันไปก็บ่ได้เห็นหน้าตากันแล้วบัดนี้
โดย
โดยโดย
อืม
เฮาก็กลับไปหาทางพู้นก็ เฮาก็พอได้ให้อยู่หาเงินคำ
โดย
พอได้ใช้
โดย อืมอือๆ
เพิ่นว่าคันแม่นสิไปถอกสิไปไทยก็สิให้เงินไป เพิ่นก็ว่าอยู่
อ๋อก็คือเพิ่นพร้อมสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมเนาะ
โดย
ส่งเสริม
ถ้าแบบว่าอยากหาเงินหาไปหาเฮ็ดเวียกว่าซั่นซะ
คันเราสิไปเพิ่นก็ให้เรายืมเงิน
อืม
เพิ่นก็เว้าอยู่
โดยๆแล้วทางเอื้อยคิดสิไปอยู่บ่หาเงินอยู่ไทยน่ะ
เออ
ว่าคิดสิไปอยู่ ข้อยว่าอยู่มันก็บ่มีเงินใช้
เพราะว่าอีกอย่างเวียกงานนำบ้านเราก็บ่ค่อยมี
โดย
ถึงว่ามีแต่เป็นงานหนักแต่ว่าเงินแฮ่งถูก
นั่นนะ โดย
เนาะ
โดย
อืม
แม่นแหละเนาะ อืม
แล้วบัตรนี่เอื้อยมีแล้วบ่ว่าสิลงไทย
บัตรน่ะหั้น บัตรหั้นนั้นยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
ยังบ่ทันมีเนาะ
สิแล่นพาสปอร์ต
โดย ประมาณจักพันน้อ
ข้อยสิแล่นด่วนน่ะ 6,000
โอ้ แบบด่วนเลยเนาะ
โอ้
สิ
ด่วน6,000บ่ด่วนน่ะ
ไป
อืม
โดย
ยืมเงินอันนั้นแหละ แล่นยืมเงินอันแม่ใหม่หั้นแหละ เว้านำเพิ่น
โดยโดย
เคยยืมเพิ่นแล้วบ่เคยปรึกษาเพิ่นแล้วบ่
โดย
ปรึกษาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้ เพิ่นน่ะโอเคบ่เป็นหยังเพิ่นน่ะ เพิ่นให้ยืมเพิ่นน่ะ
อ๋อ อ้อๆ
โดย โดย
ถือว่าดีเนาะสำหรับคนไกลตัวเรา
ดี ก็ดี
คนไกลตัวเราแบบคอยสนับสนุนเราถือว่าโอเคแล้วแหละ
โดย
ไปไสมาไสก็สบาย
โดย
อ่าน่าจะแบบว่าที่เพิ่นดีอาจจะแบบว่าทางเอื้อยนี่ก็ดีนำเพิ่นบ่
แบบข้อยหั้นดีนำดี ข้อยน่ะเป็นคนแบบว่าเฮ็ดนำคนอื่นหลายกว่าตัวเองข้อยน่ะ
อื
โดยโดย
มอือๆพอจั่งว่าญาติพี่น้องถือว่ารักแพง แล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
โดย
นี่แหละการสร้างความดีถึกคน เฮ็ดดีก็ถึกคนซะว่าเนาะว่าซั่น
โดยแม่น
นะแต่เฮ็ดดีบ่ถึกคนเราก็เสียไปซื่อๆ
เสียไปซื่อๆ
บ่ได้หยังคืน
บ่ได้
อืมนี่แหละคนเราทุกคนมันต้องมีประสบการณ์และบทเรียน
โดยโดย
โดย
อืม
แล้วลูกเพิ่นนี่บ่คิดฮอดบ่ อยากเมือนำเจ้าแหน่บ่
เพิ่นติดอันน่ะเพิ่นเดะ เพิ่นติดแม่ย่าเพิ่น เพราะว่า
อ๋อ
แม่ย่า
ให้เลาเลี้ยงแต่น้อยข้อยไปหาเงิน
อ๋อแม่นๆๆถ้า
โดย
คลอดออกมาได้2 เดือนก็เอามาให้เพิ่นเลี้ยง
โดย
แม่น
ไป
โดย
เด็กน้อยเนาะถ้าผู้ใดเลี้ยงมาแต่น้อยใหญ่ขึ้นมาก็จะคิดผู้นั้นเป็นแม่เลี้ยงเขา
หาเงิน
ว่าส่วนหลาย
โดย
แต่เพิ่นก็เอิ้นแม่อยู่
โดยก็แม่นอยู่แต่ว่าความสัมพันธ์
ความสนิทเนาะ
อ่า
ก็อาจสิสนิททาง
แม่น <chuckles>
แม่ย่าหลายกว่า
หลายกว่า
อืมโดย
อืม
ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นไปหาเงินน่ะ
โดย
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 ເພິ່ນກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ວ່າຊິໄປຫາເງິນ ພໍ່ຂ້ອຍນະ ບອກລູກນະ ເພິ່ນໄປຫາເງິນຢູ່ໄທວ່າ.
ໂດຍ ໂດย ก็ต่อไปก็มีแต่ว่าให้เอื้อยนี่เจอคนที่จริงใจเนาะ คนที่แบบว่าเข้าอกเข้าใจ พร้อมพาหาพาสร้างเนาะ
ໂດຍ
โดย
ໂດຍ
ทุกคนเลย
แต่ถ้าบท หนุ่มโสดเราในกรณีแบบว่าลาวเองก็เป็นคนบ่ค่อยมีเนาะแต่ว่าก็พออยู่พอกิน แล้วเพิ่นจะมาชวนเอื้อยพร้อมหาสร้างไปนำกันนะเอื้อยจะว่าแนวใด
ກໍເຮົາຕ້ອງຄຸຍກັນເບິ່ງກ່ອນ ຕ້ອງວ່າໂອ້ລົມກັນກ່ອນ
โอ้ลมกันก่อนเนาะ
โดย
ນິໄສໃຈຄໍ
เพราะว่าหนุ่มเราแต่ละคนก็อาจจะมีอยู่ในระดับจนหรือระดับกลางหรือว่าระดับรวยมันมีหลาย
โดย โดยโดย
บางคนที่แบบข้อยนี่อยู่ในระดับกลางแต่ว่าข้อยนี่สามารถเลี้ยงเจ้าได้ฮักแพงเจ้าจั่งซี้นะแบบดูแลเจ้าไปได้ตลอดนะจะมีหลายรูปแบบบางคนก็รวยรวยว่าใช้เงินซื้อพอมีเงินซื้อก็ซื้อพอเบื่อแล้วก็บ่สนแล้วบัดนี้บางคนก็จะมีหลายรูปแบบก็คือเอื้อยออกมาเปิดใจนี่ก็คือพร้อมสร้างครอบครัวใหม่เลยบ่
โดย โดย
ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ເລີຍ
อื
โดย
ม
ເພາະວ່າ ກັບຄົນທີ່ເລີກກັນໄປເມື່ອກີ້ກໍຄົບກັນແຄ່ບໍ່ໄດ້ເຫິງ ບໍ່ໄດ້ນານຫັ້ນນະ ຄົບກັນ
โดย
เนาะ
ແຄ່ເດືອນດຽວ
เดือนเดียวก็คือมาอยู่กันเลย
ໂດຍ
แขนน้อยผูกคอต่อแขนน้อยเนาะว่าซั่นซะ
โด โดยโดย
ກໍເລີຍວ່າ ບັດນີ້ຕ້ອງຄົບກັນນານກວ່ານີ້ນິດໜຶ່ງເວີຍ
โดย
4-5 ເດືອນບໍ່ ຫຼື 5-6 ເດືອນແບບນີ້ນະ ເມື່ອກີ້ມັນກໍ ໄວໂພດເດືອນ
โดย
มันก็
ດຽວ
โด
<laughs> คือว่าเนาะฮักครั้งแรกแม่นบ่
ย
ແມ່ນ
แม่น
ก็ธรรมดาฮักครั้งแรก
เราก็คาดบ่ถึงเนาะ
ຄາດບໍ່ເຖິງ
ว่าสิเจอแบบนี้
นี่แหละคนเราตอนคบกันใหม่ๆอิหยังก็ดีไปเบิด
ແມ່ນ
พอสักพักไปมามันมีดอกการเปลี่ยนแปลงมา
ໂດຍ
โดยแม่นเนาะ
อืม ก็มีแต่ว่าถ้ารอบนี้ถ้ามีอีกก็คุยโดนๆเนาะ
ຄຸຍດົນກວ່າເກົ່າ
คุยโดนกว่าเก่า
ຈາກເດືອນໜຶ່ງກໍ ຊິໃຫ້ເຫຼືອປະມານ 5-6 ເດືອນໄປແບບຊີ້ນະ ເລື້ອຍໄປແບບຊີ້ນະ
โดย
จากเดือนก็2 เดือน3เดือน4เดือน5เดือน
โดย
ໂດຍ
หรือว่าทางฝ่ายชายบ่พร้อมก็เป็นปีไปเนาะ
ໂດຍ
ว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
หรือถ้าว่าแบบทางฝ่ายชายเพิ่นต้องการแบบอยากสร้างครอบครัวใหม่คือกันแต่ก็ให้เวลาประมาณอยู่4-5เดือนเนาะ
ໂດຍ
หมายถึงว่าการศึกษาใจบ่แม่นเรื่องง่ายๆการที่เรามาอยู่นำกันนี่บ่แม่นว่ามื้อหนึ่งสองมื้อแล้วสิปะร้างกัน
โดย
ໂດຍ
มันต้องอยู่นำกันตลอดชีวิตจนแก่จนเฒ่าหรือว่าจนตายจากกันเนาะ
ໂດຍ
เพราะชีวิตคู่มันแม่นเรื่องของเล่นๆเอ้าปิดท้ายนี้เอื้อยอยากฝากหยังให้กับหนุ่มๆที่จะเข้ามาหาเอื้อย
โดยโดย โดย
ຂໍແບບວ່າບໍ່ເຈົ້າຊູ້ຢ່າງດຽວ
บ่เจ้าชู้อย่างเดียวเนาะ
ຢ່າງດຽວ
โดย
ก็คือชัดเจนคือทางเอื้อยเนี่ยก็พร้อมสร้างครอบครัวแต่ว่าอยู่ในระหว่างการคุยอยู่ให้ระดับแบบ4-5เดือนก่อนเนาะ
ໂດຍ
จั่งค่อยเว้าเรื่อง
โดย
ໂດຍ
พิธีรีธรรมการสู่ขอถ้าเป็นไปได้เนาะว่าซั่นซะ
โดย
ໂດຍ
แต่ขอให้เอื้อยมีมื้อนั้นไวๆแหละเพราะว่าจะมีชีวิตแบบสดใสขึ้นกว่าเก่า
ໂດຍ ໂດຍ
โดย โดย
ก็ขอให้เอื้อยเนาะเลิกจมปลักกับอดีตที่มันบ่ดีเนาะว่าซั่นซะ
ໂດຍ
โดย
เพราะว่าอดีตของเอื้อยนี่มันบ่ดีอยู่แล้วตัวนี้นะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเขี่ยเราถิ้มง่ายๆซะเนาะ
ບໍ່ດີ ໂດຍ ໂດຍ
ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้เอื้อยสู้ๆต่อไป
ໂດຍ
โดยโดย
โอเคมื้อนี้บ่าวกับสาวน้อยแล้วก็ทางเอื้อยหยัง
ແກ້ວ
แก้วเนาะก็สิขอจบคลิปไปก่อนไว้อัปเดตเรื่องราวมื้อหน้าว่าซั่นซะจะมาอัปเดตใหม่
ໂດຍ
โดย โดย
มื้อนี้บ่าวกับสาวน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สำบายด
ສະບາຍດີ
ี.